ชมท่านนะครับ นี่ผม EETYIOPLN นะ ซึ่งวันนี้อยู่กับ Battle Cat ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า แล้วผมกำลังเล่นอยู่ เราก็จะมาเล่นโหมดนี้ ซึ่งผมปิดเพลง นี่คือ Uber Rare ทั้งหมดที่ผมมี และนี่คือ Uber Super Rare อันนี้เลเวล 10 แล้ว อันนี้แพงมากเลยอ่ะ ซึ่งเอเลี่ยนสู้ยากมาก จีนอะ อีมงชาเหลาเต้แม่ เต้งมี ไม่พิงแล้ว เหงาเลย เปิดหน่อยดีกว่า ลองพูดใกล้ไมค์ดู เผื่อมันจะดังขึ้น หวังว่าเสียงผมจะดังกว่าเสียงเพลง ทุกคนอาจจะได้ยินว่าเสียงผมมันเบา แต่ความจริงแล้ว นี่พูดดังแล้ว คลิปนี้ทำในวันอาทิตย์ โคตรเร็วเลย ผมคิดคอนเทนต์ไม่ออก
สวนกันไหม
No, no, no. กดค้าง ไม่มีตัวโจมตีแดงเลยเหรอ อ๋อ ตัวนี้เหรอ ตอนนี้ซอมบี้โจมตีแดง มันจะทำให้โจมตีแรงขึ้น เพิ่มความแข็งแกร่ง ถ้าตีซอมบี้ ถ้าตีมันลอยได้ มันจะได้ติดสถานะเดินไม่ได้ เยี่ยม แต่โหมดนี้มีเอเลี่ยน แต่ไม่มีซอมบี้ มันมีเอ เลียน อันนี้ดูได้ มันโจมตีเร็วและ damage มันไม่รู้เท่าไหร่แต่น่าจะเบามากๆแน่ ก็เคยใช้ แบบนี้มีเอเลี่ยน ไอเนี่ยร่างแรกราคาแค่750เองโคตรถูกอันนี้ก็ถ้าอยู่ในอีกโหมดหนึ่งก็ น่าจะประมาณ2,000 2,800ส่วนตัวเนี้ยถ้าอยู่ในโหมดปกติก็2,400 2,420มั้ง จำไม่ได้ ส่วนตัวนี้ก็2,000อันนี้2,800อันนี้2,400อันนี้2,200ไม่ใช่มันถึงผลราคา แต่ที่เนี่ยตัวนี้300หลักๆอะตัวนี้300 300ตัวนี้ ส่วนไอ้สองตัวนี้ก็ประมาณ300-400มั้ง ราคามันเพิ่มมันถึงเดิมอันนี้ไอแมวตัวเนี้ยมันราคาแค่ไม่เท่าไหร่เอง ตัวแดงด้วยนะ เฮ้ย เห็นชัดเจนเลย ฐานที่ตั้งมันไกล มองโกเลีย ทะเลใต้น้ำ ด่านพวกนี้มีแต่ด่านสัตว์ประหลาดทั้งนั้นเลย มีแต่ตัวเอเลี่ยนอะต้องใช้ตัวปราบเอเลี่ยนมาช่วย แต่มันไม่มีซอมบี้อะดิ ผมพูดเล่นเก่าแล้วแหละ แต่อันนี้เล่นได้แค่1วันก็ถึงด่านนี้แล้ว เล่นทั้งวันทั้งคืนอะ เจอ ฉันชอบตัวนี้เพราะว่ามันดีโหลดเร็วดี แล้วก็ไม่เสียเวลาการตีด้วย นาทีจะได้ทำคลิปทั้งที สองในทดสอบ กล้อง การันตีนะว่าเร็วแล้วตัวนี้ ที่ใส่ตัวเนี้ยนะ ตอนแรกมันจะมีคนถือไอ เขาเรียกอะไรว่า ถือไอ ใบไอยันอะ ยันอะ มันถือยันแท้ๆเลย พอคราวนี้มันถือไม้กระทา ไม้กระทาหัวใจ เสียงเขาจะบักได้เนาะ ป๊อก ตัก ป๊อกตัก บักจริงๆ เอเลี่ยนไม่น่าโผล่มาแต่เวฟแรกๆเนี่ย เอเลี่ยนมันโผล่มาเร็วเกิน บัฟพิเศษให้เอเลี่ยน ยังไม่ตายเอเลี่ยนเอ๊ะ ถ้าตัวนี้มีบัฟสู้กับเอเลี่ยนนี่จะดีนะ ไม่ต้องหาตัวอื่นไกลเลยที่มันสู้กับเอเลี่ยนได้ แต่มันไม่มีอะ บัฟพิเศษ เอ้าเอาตายไปแล้ว แพ้รับบาป เอเลี่ยนแล้วสู้ยาก แต่ตอนที่ผมเกลียดสุดยังไงมันก็คือหมีดำ ตั้งแต่รหัสเก่ายังรหัสใหม่ หมีดำคือตัวที่ผมเกลียดที่สุดในโลก ผมเกลียดหมีดำ หมีดำมันโจมตีเร็วแล้วก็วิ่งเร็วด้วย ฮิปโปโปเตมัส ไม่ค่อยจะตีบาป เอาแตกซะแล้ว จากเทนอบักอ้าว ผมจำไม่ได้ผมดูของจากตรงไหนได้บ้างนะ เมนู สมบัติ เอาไปทำอย่างได้นี่ไง กามาโตโต ผมมาช่วยหาตัว ตู้มือแมว ผมอยากรู้จริงเลยแมวเหรียญบาททำอะไรได้นะ
ซื้อกล้วยให้ผมกินนะคุณ เอากล้วยให้ผมกินนะ
ไม่ใช่
รู้แล้ว
ผมยังไม่ได้กินเลยบานาน่า
มันหิวดิ
ไม่ชอบบานาน่า น้องสวยงามจ้ะ เนื้อบดเร็วฟาสต์ฟู้ด คดีอะ เพราะว่าเลือดเก่าๆอยู่ เล่นฟาสต์ฟู้ดเคลียร์ไปตั้งหลายรอบแล้ว มันง่ายดี เล่นเคลียร์ไปหลายรอบ แล้วด่านใหม่ตามมา Easy easy ได้แต่ว่ายังกลับตัวเดียวค่ะ ชนะอีกแล้ว โอ้ชนะไป7 ครั้งแล้วเหรอ เลือกไปไหนไม่ได้ด้วยก็มีแค่ด่านเดียว ลาข้าง ดาเดียวตรงไหนวะเนี่ย ดาสุดสัปดาห์ มันไม่ด่านไหนง่ายเลยอะ ต้องใช้อีกแล้วเหรอ โอ้ยมันก็ใช้พลังงานเยอะหน่อเปล่า ต้องเกมมีตัวตีเลนด้วยสิ ไอเราก็ว่าอุ้ยเลยมากันเยอะขนาดนี้ โอ้สู้ไงดีนี่ทีนี้ อ้าว โจมตีโคตรช้าเลย โอ้ยเนาะ ไม่ไหว ไม่ไหว ต้องใช้ตัวช่วย CPU แมวกำลังไม่ได้ทำงานดีเลย โอเค โอเค คือแบบ เพื่อรับมือด่านที่เคยเคลียร์มาก่อน สำหรับด่านที่เคยเคลียร์มาก่อน สีทอง EXP เออมีคูณ EXP เนาะ ก็เป็นรับที่เราใช้กันอยู่ ไม่ขึ้น เออ โจมตีเข้าไก่ โจมตีเอเลี่ยนได้ พวกนี้คือเอเลี่ยน โอ้หนอ ถึงเป็นใครก็สู้ไม่ไหวอะ เยอะขนาดนี้ใครมันจะไปสู้ไหววะ ต้องอบอุ่นร่างกายก่อน เนี่ยเห็นมันมีตรงนี้อยู่ยังไม่ได้เนี่ย ต้องปก บอสต้องมา เนี่ย ตืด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  เลือดซอมบี้ตีเยอะที่สุดไอ้นี่เหรอ ถ้าโดนซอมบี้เยอะเลือดตีเยอะสุดป้องกันแล้วก็ขยับขยับเอ้ยขยับได้
เด็กก็ไม่มีตังค์แล้วทำไมไม่
กะเพราหมูสับ
เด็กมีของหมูสับไม่มีตังค์แล้วจะเอาของมึงไม่จ่ายกูดูจำดูคลิปอื่นไปซื้อที่ดีกว่านะ
อืมแฮมเบอร์เกอร์ก็คลิปก็ขอจบเพียงเท่านี้บ๊ายบาย See you again goodbye.